สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บพริกกะเรียงกันนะ นี่เห็นไหม ดกมาก พริกกะเรียงยาวไปถึงนู่น วันนี้เราจะทำเมนูป่นกบ เพราะว่าเรามีกบอยู่สี่ห้าตัวนะทุกคน ที่เราไปหามา วันนี้ก็จะทำเมนูป่นกบนะ มาเริ่มเก็บกันเลย จะเก็บอันลูกใหญ่ๆนะ เพราะว่าถ้าลูกเล็กมันจะไม่เผ็ด เอาลูกใหญ่ๆแก่ๆดกมากเลยนะทุกคน กินไม่ทันแล้วหล่นทิ้งเต็มเลยดกไหมทุกคน มาช่วยกันเก็บหน่อย บอกให้แม่มาเก็บไปบ้างก็ไม่มาเก็บนะ กินไม่ทันละค่ะ นี่ไอเจอตัวนี้มันร้องนี่ มันร้องทำไมนี่ นู่น เห็นไหมน่ะ ช่วยเก็บพริกไหมหึมาช่วยเก็บพริกไป ฮะ ค่ะมี่ มี่นั่งเฝ้า อันนี้จะทำป่นกบครั้งแรกนะคะพอดีว่าเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันก็อยากลองทำบ้างนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงต้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน ปลายแถว สุดท้ายท้ายสุด ปลูกต้นเดียวนี่ก็ได้กินจนเหลือล้นนะคะทุกคน คุ้มมาก ใครที่ชอบ ตำน้ำพริกปลูกพริกนี่นี่ เก็บได้ทุกวัน ฮะ โหประมาณหกขีดได้ ได้แล้วเฮ้าปะ ไปเก็บหอมผักชีต่อ นิดหน่อยเอาไว้โรย ใส่ป่นกบ อ่ะเดี๋ยวจะพาเก็บหอมผักชีด้วยนะคะเพราะว่าที่สวนเรามีต้นหอมผักชีด้วยผักกาดขาวด้วย แทบจะทุกอย่างเลย ถอนต้นหอมไปเอาไว้ไปโรย จะเอาไม่เยอะนะคะ เอาไว้แค่โรย ให้มันหอม นี่เอาแค่นี้พอ สี่ต้นแล้วก็ ผักชีสัก สองต้น ผักชีสามต้น นี่ค่ะสวยไหมทุกคน เหลืออยู่นะ นี่ค่ะ เราเก็บพริกเสร็จแล้วก็มาเด็ดหัวควันแล้วก็เอามาต้มนะ มาต้มใส่รวมกับกบ ที่เราเตรียมไว้แล้วก็หอม กระเทียมนะคะทุกคน กบมันจะมีอยู่ห้าตัวนะ หอมมากหอมปลาร้าน้ำปลาร้าเปล่า อันนี้เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะคะทุกคนออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ จะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยว รอติดตามชม เดี๋ยวเราให้กบเปื่อยให้ ยุ่ยๆดีๆก่อน
เรียบร้อย เราต้มเสร็จเรียบร้อย กบกำลังเปื่อยเลยทุกคน เปื่อยดีอยู่นะ ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตำป่นกันเลย เช็คใส่พริกลงไปก่อน พริก พริกหอมกระเทียม ติดขาวตา มีแต่พริกเขียวเด้อ มามีพริกแดง เออหือ
ห่านนะ
อื้อหือเผ็ดเนาะ กลิ่นอะ กลิ่นแบบสุดยอดอะ กบ จะใส่อย่างนี้เลยนะ ก็จะใส่แบบนี้ มันเปื่อยมากเลยนะ หาโต หอม เห็นกบค่ะปะ
เห็นอยู่
พริกอาจจะเละไปหน่อย น้ำยา ใส่ผงชูรส ผงชูรสจักหน่อยเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ไรแซ่บหลาย น้ำปลา
ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ ใส่พริกผง
แล้วก็
พริกผงนิดนึง
เพราะพริกแดงเราไม่มี ใส่พริกผงก็ได้นะ สูตรใดเนาะ
สูตรขนุนนิน
เดี๋ยวเอาน้ำซุปก่อน
บีบมะนาวไหมเนี่ย
อืมจะกัดกันนะนะ
สีสันยังไม่ค่อยมีเลย
น่าจะมีพริกแดงบ้างเนาะ ไม่มีพริกแดง
เผ็ดไหม เป็นยังไง
ไม่เผ็ดหรอก เผ็ดเผ็ดช้าๆยังไงเนาะเผ็ดช้าๆ
เอา เอาพริกผงใส่ให้มันมีสีสันหน่อย ใส่ไปเลย จะทำแบบเป็นน้ำหรือว่าจะทำแบบนี้
จะมีน้ำนิดนึง อ่ะเคลียร์ลงมา ได้แล้วล่ะบาดนี้ อืม พาดเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ตักใส่ถ้วย
พอไหม อ่ะ ไป
เอาให้พี่ชายอันนี้ พอ โอ้ย มือข่อยนี่เนาะ วาดตำปน <laughs> ครั้งแรกก็หน้าตาก็จะอาจจะเป็นแบบนี้ เพราะพริกแดงเราไม่มี ก็เลยแบบ ดูเขียวๆเนาะ ตำป่นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปตาแสบอยู่เด้นี่ ปาด หอมเลยบาดนี้ ปลาเขาทับไว้ <laughs> มาเด้อมันกินตำป่น ระวังกระดูกนะ อืม บอกเลยเจ้า กระดูกเกือบเข้าคอ การเหนียวติดมือแล้ว โอ้ใช้ช้อนเหมือนกันแหละวะ กลัวกระดูกเนาะไม่ได้ว่าสำอางเด้นี่ย่านกระดูก
อาหารจานเด็ดได้เลย
อาหารจานเด็ดนานๆจะได้กิน คุยเอาเลยแล้ว มันมีผัก ก็เลยเอาผักมา กินกับข้าวเหนียวซื่อๆ แซ่บคือกัน
นะ
เป็นอย่างอีนี่
เสียเส้นว่าลูกเจ้า
โอ้ย